นึกว่าอยู่บ้านตัวเอง
เทอร์มินอล พระรามสาม
ค่ะ
กับ A fair อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แบบว่าวันนี้อยากเอาไปแนวซีรีส์วายแล้วก็ลูกชายในบ้านเหมือนกับลูกเด่นคุณลูกจินลูกเคนพวกนี้เขาก็ปั่นป่วนป่วนปั่นอยู่ในบ้านพี่เออยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ก่อนรอสัมภาษณ์ทุกคนบอกว่า feel เหมือนกับสมัยก่อนที่พี่เอเอาเด็กออกงานแล้วก็รวมสัมภาษณ์ตอนสมัยปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยรู้นะหมายถึงว่าเหมือนรุ่น
เหมือนเลยอ่ะ ไหนตีไหน
เกิดแล้วเหรอ
เก้าสิบเพื่อเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับยุคนั้นนะคะยุคนั้นจะรวมเวลาสัม
ยุคนั้นยุคเก้าศูนย์ยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าสิบเวลาสัมภาษณ์ก็จะรวมกันแบบนี้เดี๋ยวค่ะ
เป็นเทปนะ
ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกันพี่ก็อยากให้
จำได้เลยอ่ะ
feel ของ feel ของเอ่อ A fair วันนี้เป็น feel นั้น feel อบอุ่นพี่ๆน้องๆนักข่าวมาก็จะได้เจอกับลูกๆพี่เอแล้วก็จะได้กินของอร่อยลูกๆไปช้อปปิ้งได้เลยนะเดี๋ยวแม่ตามไปจ่ายเอง เมื่อวานเมื่อวานก็เมื่อวานก็แอบได้สิได้สิได้ดิเมื่อวานก็แอบมาอุดหนุนค่ะเมื่อวานก็แอบอุดหนุนเองอย่างเนี้ย เอาร้านพี่เคนร้านพี่เคนได้เลยค่ะ
แต่ว่าความอร่อยก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิม
จัดเต็มมีแต่เพิ่มเติมขึ้นมีร้านอื่นมาอีกเยอะเลยห่อหมกทะเลอะไรแบบนี้มากันตึมเลยไอเดียค่ะร้านครัวบ้านเอพี่เอก็เพิ่มเมนูแกงส้มมาคนถามถึงแกงส้มเยอะมากพี่เคนภูปังเอ้ยตายแล้วพูดผิดพี่เคนภูปังชี้ผิดคนหน้าคล้ายกันโอเคพี่เคนภูปังเอาอะไรมาบ้างคะ
ก็ก็มีสลัดชี่กับพวกขนมปังนะครับจริงๆพี่เอเป็นคนที่ทำให้เราเนี่ยต้องไปเตรียมออกเมนูใหม่
ใช่
เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมีเมนูใหม่มาที่งานของพี่เอด้วย
สัญญาแล้วนะคะ
สัญญาครับ
โอเค ออกทั้งงานพี่เอและงานพี่อ้ำอ้ำด้วยนะคะเออ
ครับผม special สุดๆ
special สุดๆนะแล้วลูกๆรู้ไหมตอนนี้พี่เด่นคุณเขาทำซีรีส์วายเองแล้วด้วยนะ
นี่
เขาเขาเขาแข่งกับแม่แล้วนะตอนนี้เออเขา
อ๋อไม่ไม่ พา พาลูกๆมาก็เหมือนหลานพี่เอ
ไม่ใช่หลานยังเป็นลูกได้อยู่
ลูกลูกพี่ลูกดีลูกพี่เอ
ลูกเด่นคุณ
แล้วก็ลูกเด่นคุณอีกทีนึง
เออเธอลูก
ลูกของเด่นคุณก็เลยเป็นหลาน
ก็เลยพามารับมรดกกับคุณแม่พี่เอ
รับมรดกโอ้ยรับไปหลายแสนเลยนะวันนี้ อ่ะพี่เด่นคุณมีอะไรจะฝากลูกๆบ้างไหนๆก็มางานแม่แล้วทั้งได้ตังค์ด้วยทั้งได้ฝากงานด้วยเชิญเลย
เอาเอาให้เต็มที่เลยเพื่อน
โอ้ ก็ก็ต้องมาฝากตลาดพี่เอด้วยแหละเพราะว่าตลาดพี่เอก็มากี่ครั้งกี่ครั้งตลาดพี่เอก็มีการแบบพัฒนา
อ่า
ดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อาหารดีขึ้นเรื่อยๆอาหารมีเมนูใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆไม่ซ้ำ
แม่ค้าเข้ามาเยอะเลยค่ะให้เราเลือกไอ้เนี้ยพี่เด่นคุณไอ้เนี้ย
มากกว่าห้าสิบร้านค้านะ
บางร้านที่ไม่แบบอร่อยระดับหนึ่งเราก็บางร้านเราก็เอาออกอย่างเช่นชาไทยเด่นคุณเนี่ยค่ะพูดเล่นค่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเด่น
ว้าว งานนี้มีงานนี้งานงานนี้มีไหม
ไม่คือทำไม่ทันครับใช่
เขาทำไม่ทัน ทำไม่ทันเนี่ย
อ๋อ
และและรู้สึกว่าอาหารแต่ละแต่ละอย่างมันมาจากร้านดังบางร้านไม่ดังแต่ว่าไม่ได้แบบดังมากแต่ร้านนั้น
แต่อร่อย
ร้านอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่
ใช่
อร่อยมาก
พี่เอชอบนะที่ร้านไม่ดังแล้วอร่อยแล้วพี่เอทำให้คนได้รู้จักก็เหมือนกับการปั้นดาราแหละเด่นคุณเมื่อก่อนใครรู้จักไหมเราก็เอามาอยู่กับเอ
อ๋อ โอ้ยใช่
ศุภชัยเห็นไหมเคนภูภูมิอ่ะนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ร้านค้าก็เหมือนการปั้นดาว
อ่า
นึกออกว่าแต่ตอนนี้เราปั้นเป็นร้านค้าแทนมาอยู่กับอ้ำกับเอแป๊บเดียวก็ซุปตาแล้วร้านแต่ละร้านเนี่ยเออพี่เด่นคุณไปขอถ่ายรูปสิเขาไม่ยอมให้ถ่ายแล้วนะเพราะเขาดังกว่าเราแล้วนะเออ
ได้ นี่ นี่ผมเล็งไว้เนี่ย
อ่ะ
ขาหมูกรอบ
เชฟเดย์เชฟเดย์เชฟเดย์เมื่อวานจะไปฝากพี่อ้ำพี่อ้ำชอบมากเนี่ยเดี๋ยวเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยเดี๋ยวนะคะ นี่แล้วพี่จินนะคะ ทุกคนขาฝากด้วยนะ ตอนนี้มาเล่นซีรีส์วายพี่เอด้วยนะคะกระรอเปิดตัววันที่สองไอ้เนี้ยนะคะ ฝากผลงานพี่จินด้วยนะคะ เออนะคะซับหน่อยซับหน่อยอ่ะโอเคพี่จินฝากผลงานหน่อยลูก
ครับผม ครับผมก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ก็คือลองเส้นทางใหม่ๆดูครับ ก็ลองเหยียบเข้ามาที่ซีรีส์วายดูครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เพราะว่าก็เล่นของพี่เอด้วย
ใช่
ใช่ครับก็
นะคะ
จัดเต็มครับ
จัดเต็มแต่ของพี่เอนี้ไม่ได้เล่นเป็นวายใช่หรอเล่นเป็นเอ่อหมายถึงละครเป็นซีรีส์วายแต่พี่จินเล่นเป็น
ครับ ซีรีส์วายก็มีด้วยครับผมก็มีด้วยหนึ่งเรื่อง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ถ่าย pilot เรียบร้อยแล้ว
อ่ะโอเค
แล้วก็เล่นกับพี่เอด้วย
เล่นกับพี่เอด้วยเห็นไหมคะแต่ละคนก็
เล่นกับพี่เอนี่คือ
เล่นของพี่เอ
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 เล่นกับพี่เอเล่นอยู่แล้วครับ
หมายถึงเล่นเรื่องรักษา
พี่เอไปเล่น
ไม่ค่ะรักษาศูนย์พี่พี่จินจินนะเล่นด้วย
เล่นด้วยครับ
ยังไงผมก็ฝากน้อง
ได้อ่ะแนะนำตัวไหมคะทุกคนค่ะอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาเลยน้อง
ๆฝากไปเล่นงานพิล่าเล่นเรื่อง
อันนี้อันนี้เห็นไหมครับหรือต้องลงมาครับ
เห็นเห็นอ่ะอ่ะลูกลูกแนะนำตัวเลยก่อน เด่นคุณอ่ะเด่นคุณมาแนะนำเลยดีกว่า
ไล่เลยเนาะ
อ่ะไล่เลยไล่เลยอ่ะไล่เลยอ่ะ
น้องปอนนะครับผมแล้วก็
น้องปอนอ่ะ
น้องก๊อตแล้วก็น้องแฟงน้องเอิร์ธแล้วก็น้องการน้องริว น้องซันนี่น้องบูมน้องเกมเพย์แล้วก็น้องยุ่นนะครับ
อ่า
ให้น้องแนะนำตัวเอง
นี่นี่
ทีละคนเลยได้ไหม
อ่ะทีละคนอ่ะทีละคน
ปอน
วันนี้ก็ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับผมคนเยอะมาก
อ่าคนต่อไปน้องอะไรแนะนำตัวชื่อแนะนำชื่อก่อนแล้วก็บอก
ดังๆลูก
ดัง ๆ เลยลูก สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับ ตอนนี้ผลงานอะไรวันนี้มางานพี่เอดีใจมากอ่ะตามพี่เอเลยโอเค
สวัสดีครับผมก๊อตนะครับวันนี้ก็ได้มางานพี่เอก็ดีใจมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากินของอร่อยๆ
อ่าเก่งมากเด่นคุณเนี่ยอ่ะต่อเลยลูกอ่ะ
สวัสดีครับผมแฟรงค์นะครับ ก็วันนี้นะครับมางาน A Fair นะครับ ก็จะไปกินของอร่อยอร่อยให้เยอะๆเลยครับ
อ่า ต่อไปเลยลูก
ครับผมเอิร์ธนะครับ วันนี้ก็มางานพี่เอครับ ก็ของอร่อยเพียบเลยครับ
อ่า อ่าต่อเลย
สวัสดีทุกคนครับกันนภัทรนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมางานใกล้บ้านเลยพระรามสามก็ใครอยู่พระรามสามก็มาหาพี่เอมางานอร่อยๆกันได้ครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ที่พวกเราจะเล่นกับผู้จัดหน้าใหม่ของเรา
หน้าใหม่หน้าใหม่ทำมาหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ยังถือว่าใหม่อยู่
เออใหม่ตลอดยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ไม่กี่เดือนใช่ป่ะครับโอเค
ยังไม่เข้าที่ครับ
ยังไม่เข้าที่โอเคโอเค ต่อเลยลูก
สวัสดีครับครับผมก็ฝากงาน A Fair นะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าน่ากินทุกอย่างเลยเดี๋ยวลงจากเวทีก็ต้องไปกินแล้วครับ
ของกินกับพี่เอไหนน่ากินกว่ากัน
มันวัดกันไม่ได้
อยู่เป็นมากเห็นไหมเนี่ยเขาเก่งกว่าเธออีกเนี่ยเขาตอบเป็นอีกเนี่ยเออเดินมาต่อเลยลูก ต่อเลย
สวัสดีครับ
พี่เกนะให้เพื่อนเป็นผู้จัดเดี๋ยวต่อไป
น้องบูมฐานะ
อ่ะบูมน้องบูมแนะนำเลยลูก
เก่งมาก
ครับผมบูมฐานัทครับผมก็งาน A Fair มีของอร่อยเยอะแยะนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจเข้ามาลองชิมอาหารหลากหลาย แล้วก็มาเจอเจอแม่ค้าก็พูดคุยกันได้ครับ
น่ารักน้องบูมอ่ะต่อไปน้องอะไรครับ
ครับซันนี่ วรรณรัตน์นะครับ กลับไปเนี่ยเอแฟ่ทั้งวันแน่
เอ๋แพ้เอ๋แพ้มันจะหลอนอยู่ในหัวนะลูกนะนักข่าวพี่ๆนักข่าวเขาบอกว่าหลอนมากอ่ะต่อเลยลูกน้องอะไรต่ออ่ะ
เดี๋ยวนี้มีหลายเพลงแล้ว
อ่ะน้องเกมเพลย์ค่ะพี่บุ๊ค
งาน A Fair กับดวงดาว
เพลงแรกก่อน
ฝากงานอะไรนะเกมแฟร์อ๋อแม่ได้ยินว่าเกมแฟร์เนี่ย
อ่ะน้องยุ่น
น้องยุ่นอ่ะยุ่นยุ่นยุ่นมาเดี๋ยวยุ่น เด่นคุณต้องได้เชื้อพี่เอสิดึงมาแล้วก็แนะนำเลยลูกเออ
ยุ่นพุทธนุครับก็มางาน A Fair ครั้งที่สองนะครับ วันนี้จะเอาของกินกลับไปเยาครั้งแรกครับ
โอเค
อร่อยทุก
มีแต่ของอร่อยเลยยุ่นแล้วก็มาเดินทุกวันนะ เพราะว่างานเยอะอร่อยทุกวันเลย แล้วก็เมนูเปลี่ยนแปลงกันไปเสมอเดี๋ยวค่ะนะ
ใกล้ใกล้บ้านด้วย
ใกล้บ้านนะ
งาน A Fair ครั้งที่ห้าหน่อยค่ะ
อันนี้ครั้งที่ห้าแล้วใช่ไหมคะคือทำงานเยอะจนจำไม่ได้เลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าก็คือเราอ่ะยังสนับสนุนร้านค้าทุกร้านนะคะ ยิ่งร้านไหนที่รู้สึกว่าเหมือนเราเออได้ช่วยเหลือนะพี่เคนนะร้านที่คนยังไม่รู้จักเหมือนที่เมื่อกี้ที่บอก แล้วเอามาในงาน A Fair หรืองานพี่อ้ำอ้ำแบบเนี้ยแล้วคนได้รู้จักนั่นแหละคือความสุขของเรา เหมือนเราได้ช่วยคนได้ด้วยอย่างเนี้ยค่ะ แล้วพ่อค้าแม่ขายก็ได้ขายได้แล้วคนละแวกของเทอร์มินอล Twenty One พระรามสามนะคะพี่เอเอามาจัดให้ถึงบ้านแล้วนะคะใครอยู่ละแวกนี้นะคะ ขอเชิญเลยนะคะ สิบวันเต็มๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ มากันได้เลยค่ะ พี่เคนภูปังก็ยืนอยู่นะคะนะคะ ทุกคนขานะ
เปลี่ยนชื่ออะไร
เป็นเคนภูภูมิจากเคนภูปัง เคนภูภูมิแม่ก็ตั้งนะลูกไอเดียเคนภูปังเนี่ยเออเห็นไหมแม่ต้องกบเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วแหละเพราะลูกเอาชื่อที่แม่ตั้งไปใครเอาไปบิดได้อีกร้อยแบรนด์เลยอ่ะเดี๋ยวสวนทุเรียนก็ต้องเป็นเคนภูทุเรียนหรือเปล่าคะ
ดีนะดีนะเด็ดเด่นคุณแม่แก้วตั้ง
อ่าแม่แก้วตั้งก็เป็นชั้นที่เป็นคนบอกให้ตั้งเพราะฉะนั้นอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นบริษัทซีรีส์วายเธอต้องตั้งชื่อเด่นดวงเจริญจรัสวินิจมา มันจะได้ดังๆเออเด่นดวงดุดดังอย่างเนี้ยมันต้องเอาขยายจากชื่อเด่นคุณนะเออ
นอกจากจะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โหอะไรนะคะ
A Fair ใหม่
อ๋อทำใหม่แล้วแต่ปรากฏว่าคนบอกว่าไม่หลอนในหัวอย่างเนี้ยเมื่อกี้ก็เลยให้เขาปิดเลยเอาเพลงแรกมาเปิดก่อนคือคือคือเพลงที่สองอ่ะมันเป็นจังหวะแบบว่าเหมือนเหมือนตึ้ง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 มันมันมันแต่เพลงแรกอ่ะมันเหมือนเข้าไปในสมองแล้วเหมือนที่น้องบอกอ่ะกลับถึงบ้านกลางคืนนอนแล้วออกจากสมองไม่ได้พี่ๆนักข่าวบอกว่าให้พี่เอแต่งเพลงใหม่พี่เอก็แต่งแล้วปรากฏว่าคนไม่ติดไอ้เนี้ยก็เลย
น้อยเกิน
ใช่เสียงพี่เอ เพลงใหม่ก็เหมือนเต้นเป็นจังหวะเมื่อกี้มีนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังแบบเต้นจังหวะตื้อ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 เอเอเออะเอแฟเอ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 แฟเอเอเอแฟมันจะไม่ติดเหมือนกับว่าพี่เอศุภชัยมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะคะเอแฟเอแฟอะไรเนี้ยอันนี้มันจะติดไอเนี้ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองร้องสิเอแฟเอแฟ
เออ เอออันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้ เอแฟ่
เอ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 แฟ
อันนี้เสียงอันนี้แบบเสียงตกร่องอ่ะพี่ตี
เอแฟ
อ่ะเอแฟอันนี้ครับ
เอแฟ
เอแฟ่เอแฟ่
อ่ะแล้วน้องๆซีรีส์วายร้องพร้อมกันทีคะเอแฟเอแฟ เอแฟเอแฟพี่ๆนักข่าวร้องพร้อมกันทีคะเอแฟเอแฟเห็นไหมคะ
คืนนี้นอนไม่หลับแน่นอน
ติดหัวมาก แต่อีกเพลงหนึ่งไม่มีจำได้เจ้าของยังจำไม่ได้เลยแต่งเองยังจำไม่ได้เลยเลย present เพลงเออเพลงแรกไปก่อนเดี๋ยวค่ะนะคะนะ
ชอบ
อ่ะ
ชอบ
ฝากค่ะ
ฝากพี่
ฝากด้วยนะคะพี่เอก็ฝากเอแฟร์นะคะเสร็จจากเอ่อเทอร์มินอลพระรามสามแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปไหนต่ออ่ะฝากใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่วันที่สองนี้ก็ฝากไปถึงพี่อ้ำอ้ำแฟร์ด้วยนะคะเดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวค่ะเราก็ฝากกันทุกคนพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะฝากมาช่วยซื้อพ่อค้าแม่ขายนะคะพี่เอจัดเต็มนะคะมอบความสุขมอบดาราให้มาให้เดินให้เจอเอาร้านอร่อยมาให้เอาดนตรีเอาตัวเองมาช่วยซื้อด้วยไอเดียเพื่อจะให้มันคึกคืนแล้วตัวเองก็จะวันไหนว่างก็จะมาเดินทุกวันนะคะขอบพระคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่ๆอาจจะสัมภาษณ์พี่เคนพี่